เดี๋ยวต้องขอพูดไอ้ประโยคเมื่อกี้อีกทีนะ นะ วันนี้ครูบีน่าไลฟ์พร้อมกันนะคะ สามช่องทางเลย วันนี้ครูบีน่าไลฟ์ช่อง เอ่อ Facebook นะคะ สวัสดี Facebook ด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีช่องทาง TikTok นะคะ แล้วก็สวัสดีช่องทาง Facebook ด้วยค่ะ วันนี้ไลฟ์ครูบีน่าภาพสวยทุกช่องเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นครูบีน่าขอเช็คภาพเช็คเสียงก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะคะ เดี๋ยวดูซิว่า เดี๋ยวดูซิว่าแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวดูสอดูสักครู่นะคะว่า Facebook เข้าหรือยัง <laughs> เอา Facebook เข้าแล้ว TikTok เข้าหรือยัง อ่า เสียงมา เสียงมาแล้ว อ่า แล้ว TikTok ขอดู TikTok ด้วย TikTok เข้าหรือยัง ฮัลโหล นะคะ เอ๊ะ ครูบีน่าก็กดช่องพี่ติ๊กแล้วนะ ใครเข้ามาแล้วทักทายครูบีน่าได้นะคะ เดี๋ยวครูบีน่าขอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้ วันนี้เป็นวันแรกที่ครูบีน่าไลฟ์พร้อมกันหลายแพลตฟอร์มนะ เอ๊ะ ทางช่องพี่ติ๊กนี่เข้าแล้วใช่ไหมคะ อุ๊ย อ่ะ เสียงก็มาแล้วเรียบร้อย เสียงชัดเจน ภาพชัดเจน เสียงชัด ภาพชัด สวยงามพระรามแปด ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้ครูบีน่าจะมาสอนให้วิธีการที่จะไลฟ์ภาพสวยนะคะ เวลามีภาพสวยเพื่อดึงดูดให้คนเข้ามาดู เพื่อดึงดูดให้คนเนี่ยเขาแบบสะดุดตากับไลฟ์ของเพื่อนๆ แล้วก็เข้ามาดูไลฟ์นะคะ เมื่อคนเข้ามาดูเพื่อนๆสามารถดึงดูดคนเข้ามาในไลฟ์ได้เยอะๆแล้วเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ What happened เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวครูบีน่าปิดลำโพงตรงนี้ก่อนดีกว่า อ่ะ พอเพื่อนๆสามารถดึงดูดคนเข้ามาในไลฟ์ได้เยอะๆแล้วเพื่อนๆก็จะมีโอกาสที่จะถ้าใครที่มีสินค้ามาขาย หรือว่าจะขายคอร์สหรือขายสินค้าอะไรก็ตามก็มีโอกาสที่จะทำให้คนดูเขาเห็นสินค้าของเพื่อนแล้วก็มีโอกาสปิดการขายได้นั่นเองนะคะจะเป็นที่มาของทำให้เพื่อนๆสามารถดึงดูดเงินล้านได้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะไปเรื่องไลฟ์นะคะ วันนี้ครูบีน่าอยากจะมีอะไรมาเล่นกับทุกคนนะคะ เนื่องจากว่าครูบีน่าไปได้นี่ในมือของครูบีน่าเนี่ยรู้ไหมคะว่าคืออะไร ในมือของครูบีน่าเนี่ยคือเป็นไพ่ Manifest ไพ่ Manifest นะคะ ความสำเร็จ ครูบีน่าอยากจะมาเล่นกับเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าเดี๋ยวครูบีน่าเนี่ยจะดึงไพ่ออกมาในสำรับเนี้ยสามใบนะ ขอเล่นก่อนที่จะไปเรียนนะ ขอเล่นก่อนที่จะไปเรียนเดี๋ยวครูบีน่าจะดึงไพ่ออกมาจากสำรับเนี้ยสามใบนะคะแล้วก็ ตั้งจิตว่าเออไพ่สามใบเนี้ยนะคะขอให้เป็นคำตอบ ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์ครูบีน่าในวันนี้เป็นคำตอบที่เพื่อนๆกำลังตามหาอยู่หรือเป็นสิ่งที่จะมาช่วยปลดล็อกอะไรในใจของเพื่อนๆที่กำลังติดปัญหาอยู่นะคะเพื่อที่จะได้ก้าวใน step ก้าวในขั้นตอนต่อไปเพื่อทาเพื่อนำพาให้ตัวเองเนี่ยไปสู่ความประสบความสำเร็จนั่นเอง โอเคใครเล่นกับครูบีน่าบ้าง ใครเล่นก็ กดแปดมาสักสามตัวให้ครูบีน่านะคะกดแปดสามครั้งมาให้ครูบีน่าหน่อยนะคะว่าเล่นกับครูบีน่านะ โอเค โอเคค่ะ เอาใครมาดูย้อนหลังก็ ก็ถือว่าใครดูไลฟ์นี้ก็โชคดีนะคะ อ้าวสวัสดีช่องทางพี่ติ๊กด้วยนะคะสวัสดีช่องทางพี่ติ๊กด้วยเดี๋ยวขอครูบีน่าดูหน้าจอแป๊บหนึ่งนะเพราะว่า ตอนนี้มันคือแบบว่ามันไลฟ์อยู่ใช่ไหมเนี่ยช่องทางพี่ติ๊ก นะใครเข้ามาที่พี่ติ๊กช่องทางพี่ติ๊กเราก็ ส่งข้อความบอกครูบีน่านิดนึงนะคะจะได้รู้ว่ามีคนอยู่ในไลฟ์กับครูบีน่าอยู่ นี่แต่แทนมาแล้วนะคะไพ่มีในนี้มีทั้งหมด ห้าสิบใบมีทั้งหมดห้าสิบใบนะคะครูบีน่าจะสุ่มเดี๋ยวนะ เอ่อเดี๋ยวครูบีน่าจะสุ่มนะคะสุ่มเลือกมาสามใบ ใครที่เข้ามาดูไลฟ์นี้ก็ตั้งเดี๋ยวครูบีน่าขอตั้งจิตก่อนเลยนะคะว่าให้ไพ่สามใบนี้ที่ครูบีน่าดึงออกมามาเป็นคำตอบให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะแล้วก็มาปลดล็อกสิ่งที่อยู่ในใจอยู่เพื่อทำให้เพื่อนๆก้าวต่อไปแล้วก็ก้าวไปสู่ความสำเร็จ อ่าดึงใบที่หนึ่งมาแล้วใบนี้ แต่ยังไม่ดูนะคะว่าคืออะไร ดึงหนึ่งใบที่สอง <laughs> สนุกอะ <laughs> เดี๋ยว นี่ใบที่สามนะคะโอเคได้แล้วนะคะสามใบ ได้แล้วนะคะเดี๋ยวครูบีน่าจะ อ่านให้ฟังนะคะว่า เพื่อนๆทุกคนได้ไพ่อะไรกันบ้างวันนี้ ได้ไพ่อะไรกันบ้าง โอเคนะคะ ครูบีน่ามีความรู้สึกว่าภาพมันกระตุกไหมอะ เหมือนภาพมันกระตุกไหมอะ <laughs> โอเคนะคะภาพใบที่หนึ่งเลยนะคะใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่ง คำตอบของเพื่อนๆทุกคนนะคะ คือใบที่หนึ่งเขาบอกว่าเสก การเป็น ดีกว่าเสก